พาดูค่ะคลังอะไรเก่าครับผมไม่เก่านะแค่แพ็กเกจนั้นเหลืองนิดหน่อยนะคะนี่ลองดูช้าๆอยากได้ตัวไหนแคปแล้ววงนะคะเพราะว่าลงระบบไม่ทันจริงนะคะพี่ใช่ปะ
นี่กำลังเทครับ
แล้วดูอะไรกันครับเนี่ยโหของเป็นกองกองแบบนี้ดูดิอันนี้ชุดแข้งเจาะแดดอ้าวใครขับแดดครับผมอุ้ยอันนี้โคตรเท่เลยลูกค้า
พวกไฟแฮนด์
ใครถูกใจตัวนี้ใช่จัดมานะนะคะขี้เกียจไปหาซื้อแบบเอ้ยถูกใจตัวนี้แหละชุดตั้งหางปลาเลดดอกไม้ค่ะสีไทเท อันนี้น็อตแผงคอ M slash แดดหุยทำไมเราดูมีอะไรที่มันแบบเวอร์เวอร์ลูกค้าโซนิกห้าร้อยบาทเลยเหรอ เซตนี้คือห้าร้อยเลยเหรอนี่เอ้ยมีสองสีมีสองสีนะคะเอาสีไหนแคปแล้ววงมานะปกติที่ร้านไม่ค่อยได้ขายงานน็อตนะคะอันนี้อะไรไม่รู้อะตั้งมือลิงปะ นะคะ อุ้ยมีเยอะมากลูกค้าอันนี้เป็นดรีมค่ะเป็นชุดน็อตน่าจะเป็นน็อตชุดสีนะเนี่ยตัวเนี้ยนะคะแล้วก็อันนี้รุ่นอะไรเอ่ยโซนิกเอ้ยเอาเอาเอาถ้ามีในคลิปนี้คือมีของนะลูกค้าดรีมนะคะสีไทเท แคปทักหาแอดมินได้เลยนะเพราะว่าถ้าหลังจากนี้แล้วก็คือจะหาไม่เจอแล้วจ้าเก็บเก็บไปก็คือหาไม่เจอนะคะนี้พักเท้าเนาะอุ้ยมันมีอะไรแบบ มากมายหลากหลายเหลือเกินอันนี้ประกับอะไรเทพขนาดนี้นะคะอุ้ยฝาแอนแอนไลออน นะคะนี่น็อตหัวโช้คหัวเจาะสำหรับโซนิกค่ะนะคะโซนิกเขาใส่อะไรเทพกันขนาดนี้เหรอ <laughs> มันเป็นจังซี่จังสั้นเลยว่ะนะคะอ่าลูกค้าประมาณนี้นะหรือว่าใครเห็นตัวอื่นตัวไหนนะคะที่แม่ค้าไม่ได้หยิบอันนี้ขาจับเวฟร้อยยี่สิบห้าสี่พอร์ตโช้คเดิมจานเดิมอ่ะประมาณนี้ค่ะ